สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็มากับพี่หนุ่มนะครับ มากับพี่สุดหล่อนะวันนี้
ครับผม สวัสดีครับ เราสองคนจะพาพี่ FC นะครับมานอนบ้านต้นไม้ของน้องแจ็คนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแจ็คนะครับที่สร้างบ้านต้นไม้หลังนี้ไว้ให้เราได้มาพักผ่อนถ่ายบรรยากาศให้พี่ FC ได้ดูนะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนชาของเราจากช่องกะเหรี่ยงบนเขาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะพาพี่ FC เนี่ยขึ้นไปบนบ้านต้นไม้เลยนะครับไม่รู้ว่าบนบ้านต้นไม้เนี่ยนะครับมันมีตรงไหนที่ชำรุดหรือเปล่านะครับผม
นอนได้หรือเปล่านะ
ไปครับผม ขยะเต็มเลย มา
ไหวบ้า
น่าจะต้องไหว
โหหนักเหมือนกันนะพี่หนุ่ม มัน10 กว่าโลนี่ ผมกับพี่หนุ่มก็ได้ขึ้นมาถึงบ้านต้นไม้แล้วนะครับพี่ FC นะ
ครับผมก็ นะครับ ผมกับเพื่อนชาเนี่ยเราใช้เชือกในการขนสัมภาระขึ้นมาข้างบนนะครับเพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าขั้นบันไดเนี่ยมันจะรับน้ำหนักได้กี่กิโลนะครับเราไม่มั่นใจเพราะว่าสัมภาระของเพื่อนชาเนี่ยมันหนักนะครับหนักมากเพราะมีน้ำ1 แกลลอนนะแกลลอน5 ลิตรนะครับผมมันก็เลยหนักแล้วก็รวม ของข้าวของอื่นมันก็เลยหนักขึ้นไปอีกนะครับ
น่าจะเลยมาก
บวกกับ น้ำหนักตัวเราด้วยนะครับเราเกรงว่าขั้นบันไดจะรับน้ำหนักไม่ได้เราก็เลยใช้เชือกดึงสัมภาระเราขึ้นมานะครับผม ส่วนบ้านต้นไม้ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมดีมากๆเลยนะครับก็นี่อย่างที่เห็นนะครับผม นี่เลยนะครับ
ก็จะมีพวกขยุกขยันเล็กๆน้อยๆนี่พี่หนุ่ยนะ
ครับผมก็มีใบไม้บ้างเดี๋ยวเราเช็ดปัดกวาดถูนิดหน่อยก็สะอาดแล้วนะครับส่วนเตาก็อยู่ในสภาพที่ดีสมบูรณ์เลยนะครับผม หลังคานะครับนี่หลังคาก็ชำรุดทรุดโทรมไปบ้างตามกาลเวลานะครับเพราะว่าอายุของบ้านต้นไม้หลังนี้ก็นานมากๆแล้วนะครับแต่ต่อไปเรานะครับจะก่อไฟหาฟืนมาก่อไฟแล้วก็ ไหนบุญชาไปหาฟืนเหรอ
ครับผม
อ๋อ
เราไม่หาปืนก่อนพี่หนุ่มยุงกัดไม่ไหวแล้ว
เชียร์โล
เจ็บบ่
โอเค เฮ้ยหลุด
หลุด
โอเคมา ขึ้นมาก่อนเลย ขึ้นมาก่อนเลย
มา
เดี๋ยวโยนเชือกไว้ให้นะ
ครับผม
ยัง
มา
โอเค
ไปเนี่ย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 
โอเค
อยู่ป่ะพี่หนุ่ม
อยู่
ที่มันจะหลุด อ้าวได้แล้วได้แล้ว แต่ประตูจะเปิดบ้าน
ยุงเยอะ เนี่ยต้นหน้าฝนเป็นอย่างนี้แหละยุงเยอะ ถ้าเรานอนเงียบๆถ้าเราไม่ก่อไฟโอกาสที่เราจะเจอเก้งอย่างสูงนะ
เพราะมันได้กิน
อันนี้ถ้าเราไม่ก่อไฟเราไม่หุงข้าวไง วันหลังต้องห่อข้าวมาแล้วมั้ง
ถ้าหอกข้ามมาก็ดีนะพี่หนุ่มนะ
เนอะ
เราจะได้เจอสัตว์นะ
ใช่จะเจอสัตว์ ถ่าย
นี่ถ้าได้กลิ่นไฟไฟก็ไม่มาแล้ว
ใช่
รู้ว่ามีคนเนี่ย ไปหมดเลย นอนนอดูไปพี่โน่
คืออู
ให้โจนอดู
น้องนี่ก็มีตังค์
นี่ก็
อีชอดีนี่สิเลย
ตอนนี้กับข้าวบัวเสร็จแล้วนะ
ครับผมก็นี่จะมีไข่ดาวนะครับผม แล้วก็ อะไรนะบะหมี่ต้มใส่ไข่นะครับ แล้วก็ไข่เยี่ยวม้า2 ฟอง แล้วก็ใบบัวบกน้ำพริก นะครับผมแล้วก็แตงกวานี่เลยนะครับผม ทั้งหมดเลยก็จะเป็นฝีมือของเพื่อนชาของเรานะครับผมมาครับผมกินข้าวครับ
ก็ช่วยกันนี่แหละ
ยุงหายหมดเลยนะตั้งแต่เราก่อไฟ
ดูว่าตู้ไฟไม่ไหวนะ ความเยอะ
ไม่หวานหินก็
มันแฟนลูกตา
มันน่าจะแสบลูกตา
ตอนนี้จุนเช่
ใช่ป่ะมุกเอาอยู่
จุน นอนสบายเลยผม
อืม
สบาย อันนี้ก็คืนนี้ก็หลับสบายแล้ว กินข้าวเสร็จตอนนี้นะครับผมทั้งสองคนก็ได้กินข้าวก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับพี่ๆแต่ว่า
ครับผม
ก็นี่ก็2 ทุ่มกันนะพี่หนุ่มนะ
ใช่ครับผม ลมพัดมาเย็นสบายเลยครับบรรยากาศเนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ มีเสียงกบเนี่ยนะครับร้องดังไกลๆอยู่ตีนเขานู่นนะครับ แล้วก็มีเสียงจิ้งหรีดป่าเนี่ยร้องดังตลอดเวลาเบาๆนะครับเหมาะกับการพักผ่อนเลยนะครับผมส่วนกองไฟนะครับนี่กองไฟเนี่ยเราจะไม่ก่อเพิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวไฟมันจะลามเวลาที่เรากำลังหลับอยู่นะครับผมการนอนบนที่สูงนะครับเราไม่ควรก่อไฟคาไว้นะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ที่พักแล้วก็ทำให้ที่พักเนี่ย
ใช่
ผุพังได้นะครับผม
พัง
ก็เดี๋ยวเราสองคนนะครับขอตัวเข้านอนก่อนนะครับ ก็ พี่ๆเพื่อน FC เนี่ยมานอนฟังเสียงธรรมชาติแล้วก็รับบรรยากาศดีๆกับเราสองคนในค่ำคืนนี้นะครับผม
ครับ
ส่วนพรุ่งเช้ามาดูกันว่าที่นี่บรรยากาศจะดีแค่ไหนนะครับแล้วก็จะมีฝนมาหรือเปล่านะครับผม บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับ
ปิดไฟด้วยนะ
ครับ
ไปดีกว่า มันช้า ได้ยินเสียงเดินข้างล่างไหม
ได้ยินไหม
ได้ยินนานเนี่ย
ก็สักพักนะทำไม
ฟังดูสักพัก
ครับ
มันตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ส่องดูไหม
ก็ลองฟังดูดิ แล้วไม่ใช่หรอก
มันเงียบไปแล้วมันเงียบไปแล้ว มันเงียบไปแล้ว ไอ้ดังแล้วดังแล้ว เขาไม่มีเลยวะ ไม่มีเลย
ก็ไม่ที่มันได้อยู่นี่ไม่ใช่หรอ
ส่องไปได้ไปได้ เขาไม่มีอะไรนี่
ครับ
เอาถั่วแล้วเนี่ย
ไม่รู้ดิมันที่มันเดินไปเที่ยวนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ หายไปเลยเฮ้ย
ก็ไม่มีอะไรหรอก
ก็ไม่มีอะไร เรามานอนฟังดูว่ามันเสียงอะไรปิดไฟปิดไฟปิดไฟ เสียงเงียบไปแล้วนี่
ไม่รู้มันจะไหม้หรือเปล่า
ไม่รู้กัน รอฟังอีกสักพักหนึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้อีกแล้ว ใช่ใช่ ไม่ต้องเปิดไฟ ฟังเงียบๆ ดังตลอดเลยว่ะ แปลว่าเราส่องไปไม่เห็นเลย มันตัวอะไรเนี่ย เก่งก็ไม่ใช่ ไม่ใช่กันนะ ส่อง
สวัสดียามเช้านะครับ เช้าวันนี้ผมกับพี่หนุ่มก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับผมก็เราสองคนตื่นขึ้นมานะครับ ชงกาแฟดื่มต้มน้ำชงกาแฟดื่มกันแล้วนะครับผม
ครับ นี่ครับ
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ที่นี่มีครับมีลมพัดมาเบาๆเย็นสบายเลยนะครับ แล้วก็มีเสียงนกเนี่ยปลุกเราแต่เช้าเลยนะครับผม ส่วนเมื่อคืนนะครับ เหตุการณ์ที่เราเจอ ไม่รู้มันตัวอะไรนะครับ เราเนี่ยต้อง ไม่กล้าหลับเลยต้องระวังอยู่ตลอดเวลากว่าจะได้หลับตี 3ตี 4นะครับผมโอ้โห
ใช่ครับ
เสียง ที่เราได้ยินเนี่ย เสียงเป็นเสียงน่าจะเป็นสัตว์กลีบเท้า สัตว์เท้ากลีบนะครับ เหมือนพวกกระทิงพวกวัวกระทืบดินเนี่ยดังตุบตับตุบตับ แต่เราส่องไปไม่เจอ นะครับผม
เมื่อตัวมันใหญ่มากนะพี่หนุ่ม
ใช่เหมือนตัว ถ้าจะฟังจากเสียงน่าจะตัวขนาดเท่าๆพวกกระทิง หรือไม่ก็วัวควายอะไรประมาณนี้นะครับผม
ใช่
แต่ว่าเสียงไม่ไกลส่องไม่เจอนะครับผม ห้างนี้ก็ บ้านต้นไม้หลังนี้ก็จะ เจอเหตุการณ์แบบนี้ อยู่นะครับผม ไม่บ่อยแต่ก็เจอบ้างนะครับ แต่ทุกครั้งที่เจอเนี่ย ส่องไม่เจอนะครับผม ครั้งนี้ก็เป็น ครั้งแรกของเพื่อนชานะครับ ที่ได้มานอนบ้านต้นไม้นี้กับผมนะครับผมแจ็คพอตเลยเจอ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราสองคนก็จะเก็บข้าวของแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ แล้วก็เราสองคนขอลาพี่ๆ FC ไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากไปติดตามช่องกะเหรี่ยงบนเขาด้วยนะครับผม โอเคครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย